สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VHO Talk วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่วัดลาดปลาเค้ากับโครงการทำดีด้วยใจเทิดไท้ราชันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา
ขจรศักดิ์ขจรศักดิ์ประดิษฐานคนทำงานแกร่งกล้าตัวจริง ไม่เคยละทิ้งประชาชนในยามเดือดร้อนทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน ไม่ทิ้งกันแบ่งปันอาทร วางยุทธศาสตร์ชาติทุกตอนออกนำองค์กรจุนเจือสังคม ขจรศักดิ์ขจรศักดิ์ประดิษฐานส่วนรวมนั้นต้องมาก่อน เข้าถึงปัญหาแน่นอน
หลายๆปัญหาที่เรารับมานะครับ เป็นปัญหาที่สามารถที่จะแก้ไขได้
มีเยอะไหม อ๋อเหรอฮะ
ถ้าเกิด จริงใจที่จะแก้ปัญหาครับงบประมาณของแผ่นดินมีนะครับเอามาใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละโครงการแต่ละหน่วยแต่ละพื้นที่ผ่านมา10
ครับ
ปี20 ปี30 ปีแต่ไม่ลงมือทำได้แต่คิด
เราก็ มานั่งคุยกันนะครับไปบรรยากาศสบายๆเมื่อสักครู่นี้ผมก็ล่องเรือมา
ครับ
แต่ไม่ได้ล่องเรือหารักนะครับ <laughs> รู้สึกว่ากลิ่น หาเรื่องครับ <laughs> รู้สึกว่ากลิ่นน้ำนี้ดีขึ้นกว่าหลายสัปดาห์ที่แล้วนะฮะที่ผมเคยมาบริเวณนี้นะฮะโครงการนี้คือโครงการอะไรครับอยากให้ท่านหัวหน้าขยายความหรือว่าฉายภาพให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบนะครับว่าเรามีการพัฒนาฟื้นฟูน้ำสภาพน้ำริมหลังวัด ริมคลองหลังวัดลาดปลาเค้าอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับ
ครับ
ก็โครงการนี้เนี่ยเกิดขึ้นก็เพราะว่าเราเนี่ยกลุ่มยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย
ครับ
ก็เป็นกลุ่มจิตอาสานะครับแล้วก็เรามาทำโครงการช่วยเหลือพี่น้องช่วงโควิดนะครับแล้วก็เราก็เดินมาหลังวัดที่มีคลองนะครับพร้อมกับเดินเจ้าอาวาสนะครับเจ้าอาวาสก็บอกว่าเขาต้องการที่จะพัฒนาคูคลองบริเวณนี้
อือฮึ อืม ครับ
ให้กลิ่นเนี่ยมันน้อยลงหรือกลิ่นมันดีขึ้น
อ๋อ ครับ
นะครับเราก็เลยผมก็นำเสนอว่ามันมีอย่างเดียวที่สามารถที่จะช่วยได้
ครับ
ก็คือหนึ่งเราต้องมีการใช้กังหันตีน้ำนะครับแต่กังหันตีน้ำเนี่ยก็ถ้าเกิดใช้ไฟฟ้ามันก็เปลืองไฟวัดอีกนะครับก็เลยคิดถึงกังหันตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับก็
อืมอย่างที่เห็นนะฮะ ใช่ครับ นี่นะฮะ
ไฟวัดก็ไม่ต้องเปลืองนะครับ
ครับ
ทางกลุ่มเราก็เลย สรุปกันว่าเราจะนำกังหันตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมาติดตั้งที่นี่นะครับ
ครับ
ช่วงแรกเลยนะครับที่เราตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยเรามาเดินดูเนี่ยจากการที่ถ้าเกิดได้ชมคลิปที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับเรานั่งแป๊บเดียวมึนหัวครับมึนหัวเกิดจากกลิ่นน้ำนะครับ
กินน้ำนะฮะ
แต่วันนี้นะครับหลังจากที่เราติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยกังหันน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
อ่า ครับ
2 สัปดาห์
อือฮึ
กลิ่นดีขึ้นตอนนี้เรานั่งเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่นขึ้น
อ่า สดชื่นครับ
นะครับถึงไม่ 100% แต่ว่าก็สามารถที่จะอยู่ได้
ครับ
นะครับนั่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่กลุ่มยุทธศาสตร์ชาติ เป็นโมเดลแรกที่เราต้องการที่จะพัฒนาคูคลอง
อือฮึ
บริเวณกรุงเทพมหานครนะครับแล้วจากการที่เรา
ครับ
ทำแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้น
อ่าฮะ อ่าฮะ
ดีขึ้นยังไงครับดีขึ้นหนึ่งชาวบ้านบริเวณเนี้ย ร่วมมือนะครับให้ความร่วมมือนะครับจากเดิมเนี่ยชาวบ้านก็จะทิ้งขยะลงมานะครับหลังจากที่เราปรับทัศนียภาพมันดีขึ้น
อืม ฮะ อือฮึ
ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือโดยการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำ
ครับ
นะครับนั่นก็คือเป็นการให้ความร่วมมือของชาวบ้านด้วยนะครับ
ครับ
ผมมองดูว่า โครงการแบบนี้ครับ
อือฮึ
ที่เกิดขึ้นแล้วก็ชาวบ้านให้ความร่วมมือเนี่ย
นะฮะ
นั่นก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ครับ
นะครับการที่เราทำแล้วชาวบ้านให้ความร่วมมือทุกโครงการ
อ่า ครับ
จะประสบความสำเร็จนี้ก็เป็นโครงการนำร่องที่เราทำนะครับถ้าเกิดเป็นเขตอื่นชุมชนอื่น
อ๋อ ครับ อือฮึ
นะครับได้ทำแบบอย่างแบบนี้นะครับ
อืม
แล้วเอาไปพัฒนากรุงเทพมหานคร
อ่าฮะ
นะครับผมคิดว่าในอนาคต นะครับพวกเรานะครับหรือว่ารุ่นน้องๆรุ่นเด็กๆสามารถกระโดดน้ำลงไปเล่นน้ำ
อ่า อ๋อดีเลยครับ
ในลำคลองได้เหมือน30 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับผอ.
ครับ
ใช่
ครับ
เคยนะฮะ
ฮะใช่
ครับก็เป็นการร่วมมือกันทั้งวัดทั้งชาวบ้านประชาชน
ครับ
ครับ
โรงเรียนด้วยอย่างที่เขาเรียกว่าบวรใช่ไหมครับผอครับ
โครงการใช่ฮะโครงการนี้จริงๆพอเราพูดถึงเรื่อง
ครับ
การพัฒนาตรงนี้แหละ
ครับ
ทุกคนอาจจะไปมองถึงเรื่องของงบประมาณ นะครับถ้าเกิดว่าเราตั้งงบประมาณเป็นหลักเนี่ยเราทำไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราได้คุยกับเขตก็งบประมาณส่วนนี้ก็ไม่มี
อืม
นะครับเราปรึกษาหัวหน้าว่ามันมีโครงการนะเราไปค้นว่ามันมีโครงการหนึ่งชื่อโครงการบวร
ครับ
ก็คือชุมชนนี่แหละบวรนั่นก็บ้านวัดและโรงเรียน เอาคนกลุ่มนี้แหละครับมาช่วยกันพัฒนา
อ๋อฮะ ครับ
นะครับพอช่วยพัฒนาขึ้นมาปั๊บเนี่ยตรงไหนมากโอเคเราก็หยิบมาเติมตรงนี้นะครับซึ่งทางหัวหน้าขจรศักดิ์เนี่ยหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์ชาติของเราเนี่ยถ้าตรงไหนขาดท่านก็เอางบประมาณมาพอช่วยเหลือตรงไหนมีมากก็หยิบมาช่วยตรงนี้นะครับซึ่งเราตอนนี้ได้พัฒนามาถึงการเติมกังหันน้ำออกซิเจนเนี่ยมา2ตัวแล้ว
อืม
อืม
ครับ
นะครับนี่นะลักษณะการทำงานของมันเนี่ยพอพระอาทิตย์ขึ้นปั๊บเนี่ยมันจะทำงานเลย นะครับซึ่งตัวนี้เราติดตั้งมาแล้วประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
ประมาณเกือบเดือนแล้ว
อือฮึ
ซึ่งอย่างที่บอกอะพอติดตั้งเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งแรกที่ช่วยได้คือกลิ่นของน้ำ
ครับ
นะครับทำให้กลิ่นเนี่ยมันเริ่มที่จะ
อืม
ไม่เหม็นมาก
อื
นะครับแต่ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะครับแต่มันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
ม ครับ ใช่
อืม
นะครับเราก็เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งที่2ตรงนู้นนะครับ
อืม
ตรงนู้นก็เราก็ได้งบประมาณมาจาก พรรคพวกกัน
อืม
นะครับมาช่วยกันนะครับก็บอกว่าเราใช้นี่แหละเรื่องของบวรนี่แหละนะครับแล้วเรามองไปฝั่งนู้นเนี่ยนะครับเห็นกำแพง
ครับ อืม อะฮะ
เนี่ยเป็นกำแพงของหมู่บ้าน นะครับซึ่งเรามองแล้วว่าพอมาจากวัดปั๊บเราเห็นกำแพงตรงนั้นเนี่ย
ครับ
เอ๊ะกำแพงตรงนี้หน้ามันจะเป็นกิจกรรมฝาผนัง
อืม
เราก็ไปคุยกับทางหมู่บ้านนะซึ่งในหมู่บ้านอาริยาเป็นหมู่บ้านใหญ่
อ๋อ อะฮะ ครับ อือฮึ
บอกว่า กำแพงเนี่ยเราต้องการที่จะ พัฒนาเป็นกิจกรรมฝาผนังได้ไหมเขาบอกว่าได้เลยเขายินดีนะครับ
อื ม อะฮะ
ทีนี้ส่วนข้างล่างนั้นนะครับเป็นเราเห็นเนินดินเนี่ยเราจะทำเป็นผักสวนครัว
อะฮะ ครับ
เพื่อที่จะให้ลงผักเพื่อที่ให้ชาวบ้านเนี่ยเก็บเกี่ยว รับประทานกันได้
อ๋อไม่ได้ทำขายใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำขายครับเพราะว่าที่ผ่านมาในเรื่องของโควิด
ครับ
-19 เนี่ยนะครับพอชาวบ้านเริ่มมีปัญหาใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
มองถึงผักสวนครัว
อือฮึ
นะครับเราไปซื้อออกไปซื้อของไม่ได้
ครับ
เราก็เห็นผักครัวซึ่งชาวบ้านจะได้เก็บเกี่ยวตรงนี้นะรับประทานกัน นะครับแล้วเราก็พยายามที่จะ
อ๋อครับ
ไปให้ถึงริมคลองไปเรื่อยๆเลยนะครับไปทั่วริมคลองนู้นเลย
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างหัวหน้าบอกว่าจะทำเรื่องของตลาด
ครับ
น้ำใช่ไหมครับเป็นยังไงครับตลาดน้ำที่หัวหน้าจะทำ
ครับ ครับ ก็ในส่วนของตลาดน้ำเนี่ยก็ จริงๆเนี่ยเป็นดำริของท่านเจ้าอาวาสอยากที่จะให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้
ครับ
ก็คือว่าอยากจะให้
อ๋อ
บริเวณชุมชนเนี้ยเอาของมานั่งขายที่ตลาดน้ำ
ครับ
นะครับตลาดบริเวณนี้นะครับสร้าง
ใช่
อือฮึ
เป็นตลาดน้ำอย่างน้อยคนมาเที่ยววัด
อืม อา
ก็มาจับจ่ายซื้อของ อย่างน้อยเนี่ยจะให้พี่น้องที่อยู่บริเวณรอบนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น
อื
นะครับเป็นการช่วยเหลือซึ่งกัน
ม
ใช่
และกัน
และอีกช่วงหนึ่งก็ช่วงเทศกาล
ครับ อืม
ลอยกระทงเทศกาลสำคัญ
ครับ
อ่า
สำคัญเนี่ยมาใช้คลองนี้ได้เลยที่
พื้นที่ตรงนี้ได้ครับ
อ่า
ผ่านมาก็ลอยกระทงกันที่นี่นะครับแต่ถามว่าพอลอยลงแล้วเราก็เห็นสภาพนะครับ
ครับ อะฮะ
แล้วทางวัดเองก็เห็นปัญหามาตลอดนะครับได้มีโอกาสพูดคุยกับเรา
ครับ
ก็เป็นจิตอาสาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
เป็นชนิดที่แบบไวไฟอ่ะ
อืม
พอพูดปั๊บปุ๊บเลยทำเลย
ทำเลย ครับ
ครับ
นะครับแล้ว
พูดถึงทำ
พูดถึงทำเลย
ใช่ แล้วก็โครงการตัวนี้พอโครงการนำร่องเสร็จแล้วตอนนี้ไปที่เขตบางเขนแล้วนะวัดไกล
โอ้ดีครับครับ
ตอนนี้ก็ลงกังหันเตะน้ำไป 3 ตัวแบบ
อ๋อ แบบเดียวกันนี้นะ
ครับ
เดียวกันครับ
ครับอ๋อ
มาจุดของเราจุดประกายปั๊บ
ครับ
ไปที่2แล้วก็กำลังจะไปที่3คือคลองวัดลาด
อืม
โอ้โฮขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
พร้าว นะครับ ซึ่งเจ้าอาวาส เข้าไปดูในเฟซแล้วเนี่ยสนใจ
ครับ
อืม
อยากมาทำอย่างนี้มั่งทำยังไงติดต่อ
อืม
อืม
เจ้าอาวาสวัดลาดปลาเค้ามา
อ่า
อะฮะ
เจ้าอาวาสแล้วเขาก็ติดต่อทางทีมงานเรามา
อ่า
โอ้โฮ
บอกว่าให้เราไปช่วยคิดช่วยทำ
ครับ ครับ
นะครับก็ผมบอกว่ายินดีครับทางเรายินดีแล้วก็จริงๆอยากขยายไปถึงหลายๆคลอง
ครับ อืม
ในกรุงเทพมหานครเลยนะครับ
โอ้โฮ
จาก โครงการที่เราจัดขึ้นเนี่ยนะครับก็เป็นโครงการนำร่อง
อะฮะ ครับ
นะครับโครงการแรกที่นำร่องที่วัดลาดปลาเค้าเมื่อกี้อย่างที่บอกว่ามีโครงการที่2แล้ว
อือฮึ อะฮะ
นะครับ มีโครงการที่3จะตามมานะครับต่อไปเป็นโครงการที่5ที่10 ที่100นะครับ
อา โอ้โฮ ขยาย
ขยายไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับขยายไปเรื่อยๆเมื่อเห็นว่า เราทำดีนะครับนี่แหละครับก็เหตุผลในการที่เราทำความดีช่วยเหลือ
อืม
ทางพระพุทธศาสนาวันนี้เราก็ได้รับโล่เกียรติยศนะครับจากพระสังฆราช
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
นะครับ ก็คือในเรื่องของคนที่ทำความดีช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็เป็นจิตอาสาที่ผ่านมานะครับอืย่างที่เราเห็นครับว่า
ครับ ครับผม อ มนะฮะ ฮะ
โครงการที่เราทำเนี่ยนะครับ
ครับ
ข้อดีก็คือ1กลิ่นนะครับจากวันแรกถึงวันนี้กลิ่นน้อยลงมาก
เป็น ครับ น้อยลงนะครับ
นะครับ วันแรกที่เรามาเดินเรานั่งแค่ประมาณสัก5นาที10นาทีมึนหัวแล้วครับ
<chuckles>
ผมกลับไปได้กินยาเลยครับนะครับ
<chuckles> ใช่ครับ
วันนี้เรามานั่งเกือบชั่วโมงแล้ว
ครับ
นะครับเรารู้สึกว่ามันดีขึ้นมันสดชื่นขึ้นมันไม่มีอาการมึนหัวปวดหัวนะครับก็เกิดจากเนี้ยฮะ
เป็นยังไงครับ ดีขึ้น ครับ
พลังงานแสงอาทิตย์นะครับกังหันน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ในการ
อะฮะ
ปั่นน้ำในการให้ออกซิเจนน้ำนะครับเพื่อให้กลิ่นมันน้อยลง
ครับ ดีอา
นะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
อย่างที่บอกพอเห็นที่นี่ทำดีปุ๊บที่2ที่3ที่4ที่5แล้วก็ที่100จนสุดท้ายเนี่ย ทั่วทั้งหมดแต่เราจะไม่มองที่งบประมาณ
ครับ อืมครับ
นะครับ ขอแค่ให้มันมีจุดเริ่มต้นก่อน
ครับ
นะครับ
ครับ
สิ่งต่างๆมันก็ตามมา
ครับ
อะฮะ
ทีหลังอย่างที่บอกฮะกลุ่มยุทธศาสตร์ชาติเราไม่มีงบประมาณที่จะไปทำได้ทุกที่
ครับ
นะครับเราเริ่มแค่จุดแรกนะครับแล้วก็มี ผู้มีจิตศรัทธาหรือว่าผู้มีการช่วยเหลือสังคมเนี่ย
ครับ
มาทำให้ตัวที่2ตัวที่3นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่การที่เริ่มจุดเริ่มต้นได้นะครับ
ครับ ครับ ทราบว่าได้ทำกิจกรรมจิตอาสามาเนี่ยมายาวนานเลยนะฮะตั้งแต่ช่วงวิกฤตไวรัสโควิด
ครับ
-19 แล้วก็ใช้ส่วนมากก็คือใช้ทุนของตัวเองเป็นหลักใช่ไหมฮะมีหน่วยงานไหนหรือว่าหน่วยงานภาครัฐอะไรมาช่วยบ้างหรือเปล่าครับ
ตั้งแต่เราจัดตั้งกลุ่มคือปัญหามันเกิดที่โควิดนะครับโควิดที่เกิดขึ้นแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความยากลำบาก
ครับ
นะครับมีปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะมากตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะครับเรื่องของวิกฤต
ใช่ครับ อืม ครับ
หน้ากากอนามัย
อะฮะ
นะครับวิกฤตในเรื่องของ อาหารการกินนะครับกลุ่มยุทธศาสตร์ชาติเราได้ลงพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือในสิ่งที่พี่น้อง
อา ใช่
ตกขอบ
ครับ
นะครับที่เดือดร้อนนะครับ
อือฮึ
บางกลุ่มที่มีปัญหานะครับกลุ่มยุทธศาสตร์ชาติเราเข้าถึงเกือบทุกหน่วยเกือบทุกจุดแต่ว่าก็ไม่ได้
ครับ อืม ครับ
100% นะครับไม่ได้ 100% แต่เราจะเข้าในจุดที่เขาตกขอบจริงๆที่เขายังไม่ได้รับสิ่งของพวกนี้จริงๆนะครับในส่วนของงบประมาณนะครับก็เกิดจากการรวมกลุ่มนะครับ
อือฮึ ครับ อะฮะ
ก็พี่น้องในสมาชิกกลุ่มก็ช่วยเหลือกันมานะครับคนละเล็กคนละน้อยนะครับผมในฐานะเป็นผู้นำกลุ่ม
ครับ อะฮะ
นะครับก็เยอะหน่อยเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เราไม่มีงบจากภาครัฐหรือภาคส่วนอื่นเข้ามานะครับเป็นเงินของกลุ่มของพวกเราเองครับ
ผมขออนุญาตถามนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นะฮะขอบเขตในการช่วยเหลือเนี่ยก็จะมีจำกัดตามกำลังถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยอยากช่วยคนที่เดือดร้อนนะฮะทั่วทั้งประเทศเลยเนี่ยถ้ามีโอกาสเข้าไปทำงานทางด้านการเมืองในสภานะฮะ
ครับ ครับ
จะมีแนวทางในการผลักดันนะฮะงบประมาณต่างๆให้มาทั่วถึงได้ท่านมองมุมนี้อย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับจากการที่เราลงพื้นที่ 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับเรารับทราบรับรู้ถึงปัญหาที่แท้จริง
ครับ ครับ
นะครับพี่น้องบางคนเนี่ย ตกขอบจริงๆคำว่าตกขอบเนี่ยคือไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับ
อืม
หลายๆปัญหาที่เรารับมานะครับ เป็นปัญหาที่สามารถที่จะแก้ไขได้
มีเยอะไหมฮะ อ๋อเหรอฮะ
ถ้าเกิด จริงใจที่จะแก้ปัญหานะครับ
ครับ
เป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขปัญหาได้หมดนะครับงบประมาณของแผ่นดินมีนะครับเอามาใช้ให้เหมาะสมกับแต่ละโครงการแต่ละหน่วยแต่ละพื้นที่
ครับ อื
นะครับสามารถจัดสรรมาใช้ให้เหมาะสมไอ้นี้ทำได้เลย
ม ครับ อยู่ที่การบริหารจัดการ
อยู่ที่การบริหารการจัดการแล้วก็ลงมือทำยกอย่างเช่นกังหันน้ำเนี่ยครับ
อ๋อฮะ ครับ
ครับ
ผ่านมา10 ปี20 ปี30 ปีแต่ไม่ลงมือทำได้แต่คิด
อืม
นะครับของกลุ่มเราเนี่ยคิดเสร็จเราลงมือทำแล้วเราก็จัดสรรงบประมาณให้เหมาะสม
ครับ
มันก็ทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับนี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งงบประมาณแผ่นดินเหมือนกันครับถ้าเกิดเราเอามาบริหารให้มันดีนะครับให้มันเหมาะสมกับชุมชนกับพื้นที่กับจังหวัดกับประเทศนะครับมันก็สามารถที่จะบริหาร
อือฮึอือฮึ ครับ ครับ
ได้อย่างดี
อืม
ครับ
ครับอย่างเช่นถ้าพูดถึงเรื่องของงบประมาณอย่างเช่นกทมเองนะครับ
อ๋อครับ อือฮึ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะทำเป็นโรงบำบัด ต้องใช้เงินประมาณ300-400 ล้านเป็นเยอะมากเลยการบำบัดน้ำนะครับ
โอ้โฮ
ซึ่งเราเองถ้าเกิดเรามีโอกาส
ครับ
เหมือนกับที่หัวหน้าบอกว่าถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปเรื่องของการ เรื่องของการจัดสรรงบประมาณเนี่ยนะครับ
ครับ
เราจะเน้นเรื่องของการทำเขาเรียกว่าคืนคลองสวนคลองสวยน้ำใสให้กทมเพราะกทมเนี่ยมีคลองอยู่ประมาณ
ครับ
2,000 กว่าคลอง
อืม
แต่ละคลองเนี่ยน้ำแบบนี้หมดเลย
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้เข้าไปพัฒนาเนี่ยเราจะคืนคลองสวยน้ำใสให้คนกรุงเทพเนี่ยผมว่าใช้งบประมาณไม่เยอะนะครับตัวหนึ่งเนี่ยตอนนี้ตัวนึงไม่ถึง
ครับ
20,000 บาท
อะฮะ
นะครับเราพัฒนามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยตัวนึงอยู่ประมาณ 18,000 นะครับตอนนี้นะครับแต่เมื่อก่อนที่เราซื้อมาตัวนึงมันไม่มากขนาดนี้แต่ตอนนี้มันไปถึงประมาณ
ครับ
18,000 แล้วนะครับผมคิดว่าราคามันน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วเพราะมีการพัฒนากันมาเรื่อยๆ
อืม ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าทุกคลองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาตัวนี้เติมเข้าไปผมเชื่อว่าสัก ไม่เงินไม่กี่ล้านบาท
ไม่กี่ล้านนะฮะอืม
เราจะสามารถจะดับคลองกลิ่นในคลองในกทมได้เลย
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้ผมว่าอย่างที่หัวหน้าบอกว่าเรื่องของงบประมาณเนี่ยมันควรใช้ในแต่ละท้องถิ่น
อ๋อ ครับ
นะครับว่าเป็นเรื่องอะไร
อือฮึ
นะครับกทมจริงๆไม่แพ้เวนิสตะวันออกเลย
อืม
นะครับเนี่ยเป็นเมืองที่
อืม ทำได้ใช่ไหมฮะ
นะ
ครับ
ครับ
ชุมชนสมัยก่อนก็กลับมาเลยพระพายเรือบิณฑบาตเด็กเล่นกระโดดน้ำตอนนี้ก็ยังเล่นน้ำนะครับมีตอนนี้พอเริ่มใส่กังหันแล้วปั๊บเนี่ยตอนเย็นเนี่ยจะมีนักเรียนมาเล่นน้ำอยู่ประมาณ 5-6 คนเล่นอยู่ประจำ
อืม ครับ
แล้วถามว่าจริงๆน้ำนี่มันไม่ดำนะครับเราตักขึ้นมาใส
อ่าฮะ
แต่ว่ามันดำอยู่โคลนข้างล่าง
มันสะท้อนขึ้นมา
ใช่ท้องขึ้นมาแต่กลิ่นก็อย่างที่บอกมันจะขึ้นมานะครับ
สะท้อนสีขึ้นมา ตอนนี้กลิ่นดีกลิ่นดีเหมือนนามสกุลของท่านผอ
ครับ ใช่ครับดีครับ
จริงๆเนี่ยถ้าเกิด
ครับ
ครับผม
เราพูดถึงงบประมาณเนี่ยนะครับงบประมาณของ
ครับ
กังหันตีน้ำพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย
ครับ
เราใช้นักศึกษา เป็นคนผลิตเป็นคนทำ
ก็ได้
นะครับก็ได้นะครับเพื่อให้นักศึกษา
นะฮะ
มีวิชาความรู้มีรายได้นะครับจริงๆค่าใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยมันก็ลดลงเยอะ
อืม ครับ
นะครับมันถ้าเกิดผู้นำจริงใจแล้วก็จริงจังในการแก้ปัญหาเนี่ย
โอ้นี่ฮะ
ผมมองดูแล้วว่าการพัฒนาเนี่ยเดินไปได้
ครับ
อย่างที่บอกนะเราเป็นโครงการนำร่องแล้วเราเริ่มทำ
อ่าฮะ
แล้วมันรู้สึกมีความรู้สึกไม่ใช่รู้สึกเฉพาะกลุ่มเรา
ครับ
ครับ
มันรู้สึกจากบริเวณคนที่อยู่บริเวณนี้
ครับ
นะครับว่ามันดีขึ้นจริงๆ
อ่า
แล้วเราก็รู้สึกว่าจากการที่เราไปคุยเขาบอกว่ามันดีขึ้นเราก็รู้สึก happy
ครับ
ดีใจ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้มาดูแลนะครับ
อืม
สามารถเข้าไปบริหารประเทศ
ครับ
นะครับโครงการนี้นะครับผมคิดว่ามันต้องเกิดแน่นอนนะครับเพราะเราเริ่มทำนำร่องมาแล้ว
โอ้โหนี่ครับ ครับผม
แล้วก็ปฏิบัติได้จริงแล้วทุกคนให้ความร่วมมือหมด
อ่าฮะ ท่านหัวหน้ามั่นใจนะครับว่าบริหารได้นะครับแล้วก็แก้ไข
มั่นใจ ใช่ครับ
ปัญหาในสภาพแวดล้อมของแม่น้ำเนี่ยได้อย่างแน่นอน
ครับ ใช่ครับ
ครับ
นะครับ
คือ ถ้าเกิดมีงบประมาณของภาครัฐ แล้วภาคเอกชนเห็น
ครับ
มาช่วยเสริมด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่ดี
ครับ
โอ้โห
มากๆนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนี่ยต้องการที่จะให้คลองสวยน้ำใสอยู่แล้ว
ครับ
นะครับมีอะไรที่สามารถที่จะ support ได้ก็ช่วยมีอะไรที่จะทำได้ก็ทำนะครับ
อืม
ทีนี้ผมก็แอบ
อ่า
ฝันเล็กๆกันนะครับ
ฮะฮะ
ว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มยุทธศาสตร์ชาติของเรานะครับ
ครับ
หลังจากที่รัฐบาลชุดนี้นะครับ
อ่าฮะ
บริหารประเทศไปครบเทอม นะฮะตามหลักก็ต้องมีการเลือกตั้งใหม่
อืม ใช่ครับ
นะครับเราคิดว่ากลุ่มของเราเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยเราเองก็อยากจะก้าวขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับการที่เราทำด้วยงบประมาณที่จากการบริจาคหรือการจำกัดพวกนี้
จำกัด
ครับ
เราจะได้เข้าไปบริหาร งบประมาณของประเทศโดยเอาความเดือดร้อนของชาวบ้านเป็นตัวตั้ง
ครับ
นะครับเรารู้ครับที่ผ่านมาเรารู้ว่าอย่างชุมชนเนี่ยเขาเดือดร้อนเรื่องอะไร
อือฮึ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ทำการบ้านเนี่ยเราก็ไม่รู้เราก็แอบฝันลึกๆนะครับว่าถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับหัวหน้าเราได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยนะครับพร้อมด้วยทีมงานเนี่ยมันจะทำให้
อ่าฮะ ครับ
กรุงเทพมหานครที่เราตั้งใจไว้ซึ่งเป็นสมองของประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ นะฮะ
แล้วเราก็เติบโตไปในต่างจังหวัด นะครับก็ต้องฝาก
อืม
พ่อแม่พี่น้องนะครับ ว่าแนวคิดของเราถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ยังไงเนี่ยก็ช่วยกันสนับสนุน
ครับ
อืม
นะครับอาจจะสนับสนุนในเรื่องของการเลือกตั้งหรือว่าสนับสนุนในเรื่องของการบริจาค เรื่องของกังหันตีน้ำนะครับเรายินดีที่จะเปิดรับบริจาคนะฮะแล้วก็
อืม
บริจาคตัวนี้ก็ประมาณ10,000 กว่าบาทอย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้บริจาค500 1,000ตรงนี้
ครับ
นะครับเราก็คือเป็นตัวตัวเลยถ้าใครพร้อมก็เรายินดีนะครับก็ฝากหัวหน้าเราให้ส่งหัวหน้าเราให้ถึง บันไดสภานะครับ
อย่างนี้ครับครับได้
คือ
ครับ
อยากฝากเรื่องสนับสนุนคนดีนะครับ
อ๋อฮะ
คนดีเพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศ
ครับ
นะครับ คิดแล้วทำ นะครับ
อืม ผมแอบกระซิบแบบเปิดเผย
ครับ
<laughs> นะครับว่าถ้าเกิดได้เข้าไปนั่งในรัฐสภาเนี่ยครับสิ่งที่ทางท่านหัวหน้า ถนัดนะฮะ และคิดว่าน่าจะบริหารจัดการได้ดีนะฮะน่าจะเป็นกระทรวงอะไรฮะ
ก็จริงๆเนี่ยผมทำงานทำธุรกิจเกี่ยวกับ พี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงาน
ครับ
นะครับก็กระทรวงแรกคืออยากที่จะทำก็คือกระทรวงแรงงานความฝันเล็กๆความฝันเล็กๆนะครับคือ
ความฝันนะฮะความฝันเล็กๆครับ
ผมเนี่ยทำธุรกิจรปภ
ครับ
แล้วก็ธุรกิจแม่บ้านนะครับก็คือเป็นผู้ใช้แรงงานที่เป็นส่วนใหญ่นะครับเราก็อยากที่จะเราเห็นถึงว่าปัญหาของเขาคืออะไร
อ๋อฮะ ครับ ครับ
นะครับอันดับแรกเลยนะครับถ้าเกิดผมมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ผมจะตั้งธนาคาร
ครับ
แรงงานนะครับก็คือ
เป็นยังไงครับธนาคารแรงงานนั้น
ธนาคารแรงงานฮะ
ครับ
ธนาคารแรงงานก็คือว่า พี่น้องประชาชนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ใช้แรงงาน
ครับ
นะครับหรือว่าผู้ที่มีเงินเดือนค่าแรงขั้นต่ำ นะครับ
อืม
มีสิทธิ์สามารถที่จะกู้เงินจากธนาคารแรงงานได้
โอ้โห
นะครับเพราะกลุ่มคนพวกนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
ตอนนี้เข้าไม่ถึง
เยอะมากด้วยคนกลุ่มนี้
นะครับเข้าไม่ถึง
สถาบันการเงินใช่ไหมฮะ
สถาบันการเงินนะครับ
อ๋อครับ
เราตั้งเลยครับธนาคารแรงงานเพื่อ support พ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้หนึ่งกลุ่มแม่บ้าน
ครับ
กลุ่มรปภ
อืม
อ่า
กลุ่มงานก่อสร้างกลุ่ม
ครับ
พนักงานในโรงงานเนี่ยกลุ่มนี้
อือฮึ
ก็เหมือนกับคนรากหญ้าเนี่ยครับที่หา
มี
คนรากหญ้าครับ
เช้ากินค่ำ
ถูกต้องเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงเลยนะครับเข้าไม่ถึงนะครับถ้าเกิดเรามี
ครับ
ธนาคารแรงงานสำหรับพี่น้องกลุ่มนี้นะครับพวกเขาก็จะเข้าถึง
อือฮึ ฮะ
ครับน่าสนใจ
นะครับเข้าถึง
แหล่งเงินทุนครับ
นี่ผมผลักดันแน่นอนครับ
โอ้โหสุดยอดครับครับเวลาของเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้นำทั้งสองท่านนะครับที่มาแสดงวิสัยทัศน์ในการพัฒนาบ้านเมืองและดูเหมือนว่าจะเป็นความหวังใหม่อันสดใสของประชาชนครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ